ครับผมอันนี้ก็เป็นเง่าไผ่รวกแดงเนาะ เง่าไผ่รวกแดงนี่นะครับเอ่อคือไม้ไผ่ลวกเนี้ยอ่าเขาจะมีความหนาอยู่เนาะ นี่ก็เป็นไผ่ไผ่ลวกทั่วไปอันนี้ตรงตรงโคนนี่ตัดยาวประมาณหนึ่งเมตรนะครับผมเนี่ย แต่ว่าพี่ๆที่ว่าสั่งมาก็บางท่านก็ส่งทางพัสดุให้พี่ๆเนาะ พี่ๆบางท่านก็บอกว่าเออไม่ต้องเอาสูงมากเท่าไหร่แค่นี้ก็ปลูกปลูกได้ครับอันนี้ยาวประมาณสัก หกสิบเซนอย่างเงี้ยครับผม ไผ่ไอ้ไผ่ไผ่ไผ่ลวกที่บ้านผมนี้ อ่าถ้าถ้ามาจริงๆเป็นเป็น ที่ว่าทางน่านจะเรียกว่าไผ่ลวกดำลวกดำเปล่าครับ อ่าแถวบ้านผมจะเรียกว่าไผ่ไผ่ลวกแดงเนาะ อันนี้ก็ตัดทำความสะอาดแล้วก็ส่งให้กับพี่ๆ อ่าไปเอานำไปปลูกครับผมอันนี้ ส่งไปทางภาคกลางครับผม พี่ๆแถวนั้นนะอันนี้ไม้ไผ่ตัวนี้มันก็จะเป็นพวกตระกูลเดียวกับไผ่ลวกไผ่เลี้ยงไผ่สร้างไผ่อย่างเงี้ยตระกูลเดียวกันเนาะแต่ว่าอันนี้เนื้อมันจะแข็ง ลำลำจะโตอยู่ที่ประมาณสักสองนิ้วสามนิ้วอย่างเงี้ยครับผมลำจะใหญ่อยู่ครับผมช่วงนี้ก็กำลังเริ่มออกหน่อเนี่ยหน่อเขาออกประมาณนี้ครับเนี่ย อ่าเป็นหน่อของเขาเนาะอันนี้ก็จัดจัดจำหน่ายให้พี่อยู่ถ้าขุดเป็นเง่าส่วนนี้เง่าหนึ่งก็ประมาณสักสามสามสามสิบห้าบาทเนาะ พี่ๆคนไหนที่อยากได้ควบแน่นให้อย่างเงี้ยนะครับผมเง่าเง่าหนึ่งเนี่ยเนาะก็ส่งจะส่งให้พี่ได้ครับผม พี่ๆคนไหนอยากจะได้ทีละพัน หรือว่าห้าร้อยอย่างเงี้ยอ่าสองสามร้อยก็จะส่งให้ได้ครับพันหนึ่งก็มี ข้าวไผ่นี้มันก็ขุดได้อยู่เรื่อยๆถึงขุดจะขุดได้ถึงเดือนตุลาเนาะ อ่าเง่าพวกเง่าไผ่ไผ่ลวกเลยนะตระกูลไผ่ลวกนี่จะมีทั้งหมดอยู่สี่ชนิดแล้วกันนะครับผมตระกูลไผ่ลวกเลยนะ ก็จะมีหนึ่งลวกแดงลวกแดงคือเป็นลวกตัวนี้เนาะ อีกอันหนึ่งก็ลวกเป็นพวกเขาเรียกว่าทางนู้นเขาเรียกว่าไผ่ไผ่ไผ่เลี้ยงไผ่เลี้ยงกินหน่อหรือว่าไผ่เลี้ยงสามฤดู อ่านี่ก็อีกประเภทหนึ่งเนาะอีกประเภทหนึ่งก็เป็นพวกไผ่สร้างไผ่อย่างเงี้ยก็เป็นตระกูลลวกเหมือนกันเนาะ อีกตระกูลหนึ่งก็เป็นลวกดอยอย่างเงี้ยอ่าทั้งหมดมีถ้ามีทั้งหมดอยู่สี่สี่สี่ตระกูลหลักๆเนาะคือตระกูลไผ่ลวกนี่นะครับ อ่าไผ่ลวกต้นนี้ก็จะมีความ อ่าเขาเขาเขาจะมีลำลำอยู่ที่ประมาณสามนิ้ว ลำยาวก็ประมาณหกเมตรเจ็ดเมตรส่วนมากเขาใช้ปักหอยทำโครงสร้างเนี้ยงานงานงานประมาณนี้ครับผมอ่าเราเอามาทำความสะอาดซะเขาสักนิดหน่อยแล้วก็ใส่จัดส่งให้กับพี่ๆไปนะพี่ๆบอกว่าจะไปปลูกเงี้ยครับผมก็ปลูกขยายเงาได้ได้ครับผมกินหน่อก็ได้เนาะไผ่ตัวนี้ก็น่าปลูกอยู่ครับผมคือมันไปใช้พื้นที่ได้เยอะคือกอไม่รกจะไม่มีกิ่งแขนงนะครับผมคือจะโปร่งๆเลยอย่างเงี้ย อ่าลำก็ก็อยู่ที่ประมาณสัก อ่าแปดเมตรเจ็ดเมตรแปดเมตรนะครับผมส่วนมากบางต้นก็บางที่บางท่านก็ตัดถึงยาวถึงสิบสองเมตรก็มีเนาะ ที่ว่าเชียร์ใช้เลี้ยงเลี้ยงหอยครับผมที่ส่งไปชายทะเลปักกันคลื่นอย่างเงี้ยครับผมส่วนมากก็งานก็อยู่ในเกณฑ์นี่แหละอยู่จำทำพวกจันทัน งานเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยก็จะใช้งานไผ่ตัวนี้แหละครับผม พี่ๆท่านใดที่ว่าอยากจะเอาไปจำหน่ายต่อเลี้ยงเพาะถุงให้ก็ก็ได้ครับผมมีลงถุงให้เรียบร้อยหมดก็มีนะครับผม โอเคสนใจก็ติดต่อได้นะเบอร์โทรผมก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง แปด นะครับผม กับไผ่รวกแดงนะครับสวัสดีครับ